นี่นะครับทุกคน คือมาม่าเผ็ดคูณสามนะครับ แต่มันโดนมดกัดนะฮะ ก็เลยแล้วถุงก็ทิ้งไปแล้วด้วยนะครับมาม่าคูณสามของเรา นี่นะครับนี่ลองมดกัดไหม พุนเรียกว่าพุนตั้งแต่อยู่นานจัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต้มก่อนแล้วมากินกันนะครับวันนี้ นี่นี่นี่ตอนเครื่องปรุงนะครับ นี่คูณสามจริงๆนะเราไม่ได้หลอกนะครับเห็นคูณสามไหม นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดกันนะครับ นี่ แล้วก็เราจะมีของไว้แก้เผ็ดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าประมาณแปดอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะกินกันก่อนคนละคำแล้วก็ไปชุบกันว่าใครจะได้อะไรไปกินนะครับ ของแก้เผ็ดเราไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มคนละคำมาม่าเผ็ดคูณสามนะไม่ใช่คูณสองคูณหนึ่งนะครับ โอ้
โอ้ยคุณผมก็ <laughs> นี่คำใหญ่กว่า
อะไร มันขาดแล้ว มาอันแรกเอาอะไร
ไม่เห็นเลย
เอาไงได้ได้เอาอีกคำอีกคำเอาอีกคำ
อืม เผ็ดอยู่ใช่ไหม <laughs>
ไม่เผ็ดจริงเหรอปัง ไม่เผ็ดจริงเหรอวะ
อร่อยอร่อย เอางี้กินให้หมดก่อน
บ้าบอ มา
<laughs> กินให้หมดก่อน
กินหมดก่อนแล้วใครจะกินหมดแปดอันทีเดียวรวดอ่ะบ้าบอมาเร็วๆเอาอะไรก่อน
อ่าคืออะไรอ่ะ
อะไรก็ได้เอาอะไรก่อนเอาไอ้นี่ก่อนเอา บัฟเฟิลอ่า
ไม่อยากกินอ่ะ
เร็วๆ
ชนะได้กินเหรอ
อืม
ก็ไม่อยากกินอ่ะข้ามได้ไหม
ไม่ ข้ามเลยก็ไม่ต้องกินกินต่อเพื่ออะไรกินไปดิ
<laughs> เดี๋ยวอิ่ม
เพื่ออะไร
สรุปเราต้องกินหนมทั้งที่เราอยากกินมาม่าต่อ
เออกินเร็วๆ เร็วดิเบสเฮ้ย
คุณเผ็ดแต่ผมไม่เผ็ดอ่ะเอานิดนึงอ่ะ <laughs>
ดีใจด้วย
เหมือนตั้งกฎมาฆ่าตัวเอง
ต่อไปเอาอะไร ให้เธอเลือก
ต่อไปเกาลัด
ช่วยอะไรวะ
<laughs> อ่าต่อไปน้ำน้ำแก้วเล็ก
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
นาเกาลัด
ได้อุ้ย ได้ได้ได้
เร็ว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  โอ้ยเผ็ดเร็วดิคุณผมเผ็ดอ่ะ เร็วดิ อ่ะ
อะไรเกาลัดเหรอ
เกาลัด
น่าสงสารเนาะ
ได้อะไรผมเอาเกาลัดให้คุณเอง
ได้ทั้งเม็ดเลยปะ
เอาไปแกะเองด้วยนะครับ
ต้องแกะเอง
แกะเองครับ
อุ้ยแกะง่าย
<coughs>
<laughs> แบ่งให้ดีไหม
ไม่เอาไว้หน่อยเร็วครับเร็วเร็วครับเร็วครับ
ทั้งลูกเลยเหรอครึ่งลูกก็ได้อะ
เอออะไรแล้วก็ <laughs> ไปครับครับ
ของอร่อยอยู่นี่แล้ว อืมอร่อยมากเลย
ดีดีครับเร็วเร็ว
<laughs>
มาต่อเกาลัดช่วยป่ะ ช่วยเหรอ
อืมใช่
อะไรป่ะพอ
โอ้ช่วยเยอะเลยนะ
จริงอ่ะ
เอาคนมันหวาน
ตอนนี้เหลืออยู่เหลืออยู่หกอย่างครับห้าหกอย่างนะฮะน้ำเป็นสองแก้วมีแก้วเล็กแก้วใหญ่ครับ
อุ้ยเริ่มเผ็ดแล้วอ่ะ
เสร็จมานานแล้ว
<laughs> เฮ้ยเผ็ดอ่ะลูกไหลแล้วมั้งเนี่ย เอาก่อน อะไรเนี่ย
ขนมสตรอเบอรี่เหรอ
อืม
มา
อืมให้ดูได้ให้ดูได้กินเลย
เฮ้ขนมสตรอเบอรี่
เผ็ดว่ะ
สตรอเบอรี่เต็มคำหวานมันกรอบชอบทุกคน เอออย่าเพิ่งกินให้หมด
อืม หยุดไม่ได้ตาจะไหลแล้ว เผ็ดมากตอนนี้
เอออืม อืม
ตอนเรากินเรายังไม่ลีลาขนาดนี้เลย
คุยไม่ลงอ่ะ
ยังอ่ะ
โอ้อะไรไหลแล้ว
เผ็ดมากอะไรคือเป็นอะไรไม่หายเผ็ดเหรอคะตายแล้วตายแล้ว
มา
มันเผ็ดแบบว่าน้ำตาจะไหลแล้ว
ทำกันอยู่วะ มา
ขอเวลานอกไปสั่งน้ำมูก
โอ้ ทำไมขนมมันไม่ช่วยเลยวะ มาดูมันกินไปกินมามันเผ็ดกว่าเดิมอ่ะ ไหลแล้ว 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 มา
ฉุบอะไรล่ะ
เอาเป็นน้ำแก้วเล็ก
อะไรเป็นน้ำเหรอ
น้ำแก้วเล็ก
อะไรน้ำ
เรียกน้ำเรียกน้ำเรียกน้ำ
นี่ไกลๆแก้วเล็กก็คือแก้วเล็กจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็ว
เยอะหมดเลย อืม เป็นตัวช่วยที่ดีมาก
ดีดีดีก็ดีดีด้วย
มีคนแกะขนมรอแล้วค่ะ หน้าแดงแล้วครับ เอาหน้าให้ดูหน่อยครับ จะเห็นเปล่า
เฮ้ยแต่โกงว่าเรากินไส้กรอกสองอันน่ะกินอันเดียวดิ
อ้าวโห
โอ้โกงแกนแล้วเนี่ย
บ้า
โอ้
ไส้กรอกอันเดียวก็ไม่หมดเลยดิเผ็ดอ่ะ นี่ขนาดมาม่าแบบว่าไม่ได้ร้อนมากทีนี้ครึ่งเดียวพอมันใหญ่ไป
อ่ะ เฮ้ยดีเหรอ
ครึ่งเดียวขนมให้ดูแล้วบิโชว์
หน้าตาเหมือนยูโรนะครับถามว่าใช่ยูโรไหม
บ้า
ใช่เอาเอานี้นะ
ปากแดงมาก
อืม
ช่วยไหม
ไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนกันแบบกินเวลากินขนมแห้งๆอันนี้มันเผ็ดกว่าเดิมอ่ะ ฮะต่อเอาไปเป็นขนมขนมข้าวโพดขนมข้าวเกรี๊ยวข้าวโพดครับ
มุกไหลอ่ะขอเวลานอก
ไม่ได้
จริงๆเผ็ดแบบ ให้ดูโอ๊ย อีกคำนึงต่อเลยเปล่า
มาดิคำสุดท้าย
กินดิ
เฮ้ยของเธอไง
เยอะไป
เฮ้ย
ไม่ยุติธรรมอ่ะไส้กรอกก็ไม่มี
นี่นะครับสองคำสุดท้ายนะจะกินทีเดียวแล้วกินน้ำเลยนะครับ
ใหญ่ไปปะเธอไม่ค่อยมีมาม่าเลย
มีแหมให้ให้ตะกร้อชิ้นหนึ่งอ่ะ
พอแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อืม
นี่นะครับ เรียบร้อย มา
งั้นหมดเลย
เราวันนี้เอาสามที่เลย
ไม่กินอะไรหนมเหลืองเหรอ
เฮ้ยหนมนี่เออหนมเหลืองนี่หว่าหนมเหลืองก็น้ำจบจบไป
หนมเหลืองก่อน <laughs> โอ้ยกินนะ ขอเวลานอก มาช่วยใช่ปะ
ทำไมขนมแห้งๆนี้มันไม่ช่วยเลยวะ
คุณต้องอมป่ะ
อมเหรอ
<laughs>
อืม อมแล้วเหมือนมันเผ็ดกว่าเดิมมันดูความเผ็ดอะ
เพราะฉะนั้นถ้ายังเผ็ดอยู่น้ำยังเป็นไอเทมที่ยังไม่ให้กิน <laughs> เกิดการติดคอกันเกิดขึ้น
มา
นี่เป็นขนมที่
เอา ผ่านมาไม่ช่วยเลยนะครับ
วัฟเฟิล
เป็นขนมที่ไม่ช่วยอะไรเราเลยนะครับมันแห้งๆยังบอกไม่ถูกนะมา อันสุดท้ายน้ำหนึ่งแก้วแก้วใหญ่
เฮ้ยน้ำยังหนม
ขนมหมดแล้ว
ยังไม่หมดนี่ไง
ไม่เกี่ยว
หนมจะกินหนม
ไม่เอามากินน้ำ
น้ำแก้วเล็ก
แก้วใหญ่ดิแก้วเล็กกินไปแล้วมาเป่าให้ชุบสามเป้า
เมื่อไหร่จะได้กิน คุณ <laughs> ผมจะลีลาในการกินน้ำ
ปัง
โอ้ย
ผมจะลีลา ในการกินน้ำนะครับ เฮ้ยแมลงเข้าอ่ะ
จุ่มหนมเลยได้ไหมอ่ะ
ขนมกินหมดแล้วไม่กินแล้วดีอะไรอ่ะ
กินหนมอีกอ่ะ
น้ำหนึ่งแก้วนะ
พอแล้ว
อืมอืม
หนาวก็หนาว ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
very good สรุปแล้วขนมที่เราเอามาทุกอย่างวันนี้ ไม่ช่วยเลยเลยเกาลัดช่วยปะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไปแล้วครับ เขาได้จากเราไปแล้ว เราต้องไว้อะไรให้เขาฮะ เป็นไงครับอะไรเกาลัดช่วยไหมครับเกาลัดช่วยไหมครับ เกาลัดช่วยคุณได้ไหมครับ
กินน้ำทำไมน้ำน้ำน้ำ
เกาเกาลัดช่วยคุณได้ไหม หายเผ็ดยังเกาลัดช่วยได้ปะ
กินหนมอ่ะ
เร็วเกาลัดช่วยได้ไหมครับเร็วๆ
น้ำมูกไหลอ่ะ
เกาลัดช่วยเผ็ดไหม
เผ็ดอ่ะกินหนมอ่ะ
เกาลัดช่วยเผ็ดได้ไหมครับ
ไม่ไม่ช่วยไม่มีอะไรช่วยแล้ว
สรุปแล้วของแห้งๆวันนี้ไม่มีอะไรช่วยเผ็ดได้เลยครับมี
เฮ้ยเฮ้ยเรากินเหลือไว้
มีแต่น้ำก็ที่ช่วย ที่ช่วยได้นะครับเฮ้ยคุณกินเกาลัดได้ไงอ่ะสรุปแล้ววันนี้นะครับของที่แก้เผ็ดได้ก็คือน้ำเท่านั้นขนมแห้งๆกินได้แม่งเหมือนดูดความเผ็ดขึ้นมานะครับทำให้เหมือน
คุณต้องลองอีกเพราะคุณยังไม่หายเผ็ด
เฮ้ย
กินอีก
เอาเหรอ
คุณยังไม่ฉุบเลย
เอาเหรอเฮ้ยมาก่อนเขาเหรอเรามากินอะไรกันอีก
เมื่อกี้อะไรอ่ะทุกคนเห็นมั้ย
เฮ้ย เฮ้ยมากินอะไรกันอีกก็ รอบหน้าครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอาให้ดูน้ำตาใกล้ๆให้ดูน้ำตา
ไม่มี หน้าแดงมาวะมองไม่เห็น
ว่า
ไม่มีโถูเห็นไหม
มีหน้าคุณแดงขนาดนี้
ไม่มีโอเค bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ที่เรายังไม่กินหนมเลยอ่ะ
กินแล้ว
คุณยังไม่หายเผ็ดงั้นถ่ายต่อ